ก่อนปีใหม่นี้ ตกลงแล้วชิบะตอนนี้นะครับ ตกอยู่ในสภาวะ ไม่สามารถเข้าสู่ตลาดกระทิงได้ ข้อมูลวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทางกราฟด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ SHIBA INU ได้รับอานิสงส์จากเหรียญ Ethereum นะครับ ซึ่งเป็นอัลกอริทึมของเหรียญ Ethereum เนี่ยก็มีเหรียญมีมหลายตัวนะ ไม่ว่าจะ Baby Doge นะครับ อย่างอ่า Baby Dogecoin นะครับ Dogecoin Jindo Inu นะครับ Alaska Inu อย่างเงี้ย ก็เป็นอัลกอริทึมที่เป็น Ethereum แท้นะครับ เพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกตัวอื่นๆ หรือเหรียญมีมอื่นๆ ก็อาจจะมีผสมบ้าง อย่าง Binance Smart Chain อย่าง Ethereum อันเนี้ยเป็น เป็นอัลกอริทึมนะครับของ Ethereum เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลของการวิเคราะห์วันนี้จะเป็นข้อมูลของกราฟ โดยเฉพาะเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ในกราฟราย สี่ ชั่วโมง บอกสัญลักษณ์นะครับว่า SHIBA INU ณ วันนี้นะครับที่ผมทำราคาอยู่เนี่ย ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นแนวบวกนะครับ ณ ขณะนี้ พูดโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ SHIBA INU ก็มีแนวโน้มนะครับ การเพิ่มขึ้นภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลให้กราฟเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นตลาดกระทิงอย่างมากเลยนะครับ หลายแท่งในกราฟราย สี่ ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้ราคาก็ยังพุ่งนะครับ ไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวสามห้า ดอลลาร์นะครับ ที่เป็นราคาต่ำสุด และดังนั้นการฟื้นตัวของตลาดกระทิงจงเสริมจึงส่งเสริมนะครับ ให้ผู้เข้ารายใหม่เข้ามาซื้อ SHIBA INU นะครับ ฉะนั้นจะเห็นเลยว่ากราฟราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ทางเทคนิคราคาเหรียญ SHIBA INU ตอนนี้ทะลุนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันในกราฟราย สี่ ชั่วโมงในขณะนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ส่วนเรามาดู อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ และ ร้อย วันนะครับ ยังเพิ่มโอกาสในการ cross over ที่จะกลายเป็นตลาดกระทิง มันก็อาจจะเป็นตลาดกระทิงได้นะครับ แนวรับที่สำคัญตอนนี้นะครับ ที่จะเป็นไปได้ดูตามข้อมูลของกราฟเนี่ยนะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่ห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่ห้าห้า ดอลลาร์ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยยังไปถึงกระทั่ง bullish ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ และก็เขาก็คิดว่าน่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดก็ยังคงไปต่อได้ แต่ปัญหาก็คือว่าแนวรับเนี่ยนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะ ถ้าเกิดชิบะเนี่ยยังรักษาโมเมนตัมที่ ศูนย์ จุดศูนย์ สี่ ตัว สามสิบห้า ดอลลาร์ได้ นะครับ ก็ยังเป็นแนวรับที่ดี แต่ถ้าเกิดรักษาไม่ได้นะครับ อาจจะไปหลุดแนวรับอีกแล้ว คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปด ดอลลาร์นะครับ ไปดูข้อมูลตามตัวเลขของ Binance เอานะครับ ว่าผมไม่ได้อัปเดตของ Bitazza นะ เพราะว่า Bitazza มีแค่กระดานเดียวนะครับ แต่ว่า Shiba Inu เนี่ยใน Worldwide เนี่ยมันมีหลายกระดานด้วยกันนะครับ ฉะนั้นตัวบ่งชี้ตอนนี้นะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในกราฟราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ปฏิเสธนะครับ เนื่องจากโซนซื้อมากเกินไปนะครับ ดังนั้นจึงสามารถตีกลับนะครับ เป็นราคาทำให้ราคาเนี่ยโล่งลงได้นะครับ ระหว่าง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ และเส้นส่งสัญญาณในกราฟราย สี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตามเส้นยังรักษาแนวโน้มในทิศทางนะครับ ที่จะเป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่อาจจะมีการพักตัวเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเข้าปีใหม่ เอาแหละนะครับ ตอนนี้เรามาดูกรอบของชิบะเราก็จะเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ชิบะก็มีน่าประทับใจหลายอย่างนะครับ เราก็พยายามที่จะ ทำราคาต่อไปนะครับ เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่า SHIBA INU เนี่ยในช่วงปีใหม่ ขอนะครับที่จะไม่ลงไปถึง กว่า สามสิบสาม ประมาณ สามสิบสาม นะครับ ขอให้รักษาราคาอยู่ตรงนี้ได้ ผมก็คงพอใจแล้วล่ะนะ แล้วก็หลังปีใหม่ก็ว่ากันนะครับ ถ้าเกิดมารักษาราคานี้อยู่ได้นะครับ แปลว่าหลังปีใหม่ อาจจะมีข่าวดีนะครับ อาจจะมีข่าวดีนะ แต่ข่าวดีอาจจะไม่ใช่มูลนะครับ แต่อาจจะเป็นการปรับราคาขึ้นอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมูลก็เป็นไปได้ ท่านผู้ชมเชื่ออย่างไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่างหนึ่งกับสอง หนึ่งคือราคานะครับ จะตีกลับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าสิบห้า ดอลลาร์ได้ ประมาณนี้ หรือว่าจะกลับไปนะครับที่มูล ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว นะครับ ที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ท่านคิดว่ายังไง ไปได้หรือเปล่า หรือไปได้แค่นี้ หรือว่าอาจจะ ไปไม่ได้เลย ก็ต้องว่ากัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่ม เราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ย เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราชื่อเหรียญ Starnet นะครับ เหรียญนี้ มีมูลค่า ศูนย์สี่ ตัวใกล้กับชิบะนะครับ ถือเป็นเหรียญต้นน้ำ มีจำนวนอุปทานประมาณ ประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็มีอุปทานจำกัด เพราะว่ามันเป็นเหรียญ altcoin นะครับ Business Model อยู่เบื้องหลังก็จะเป็นพวก e-commerce พวก ช้อปปิ้ง อะไรพวกนี้เหมือน Shopee อ่ะนะครับ ก็มีในนั้นนะครับ มี AirDrop เรื่องของ Starnet ด้วยก็สามารถเข้าไปสะสมได้ตอนนี้นะครับงั้นเหรียญนี้ผมไม่ได้แนะนำนะครับว่าคุณจะสามารถลงทุน หรือว่าจะเชิญชวนให้คุณลงทุนนะครับ คุณลองเอาตามใจสมัครเอาละกันนะครับ ว่าคุณจะลงทุนหรือเปล่ากับเหรียญนี้นะ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ มันก็จะช่วยคุณนะในการลงทุนนะครับ แล้วก็การตัดสินใจของคุณว่าคุณต้องการ จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณหรือเปล่านะครับ เหรียญนี้ก็มีกลุ่มอยู่นะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ